สวัสดีค่ะ ไร้ปาฏิหาริย์พบแล้วพระสุกฤษติ์ถูกกระแสน้ำพัดหายไปในคลอง จากกรณีเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา เกิดเหตุพระสุกฤษติ์ กิติสาโรวัดม่วงกอง อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา จมน้ำหายไปในคลองอู่ตะเภา โดยได้มีการประกาศตามหาลงในโซเชียล พร้อมเพจด้วยกันระบุว่า พระสุกฤษติ์ กิติสาโร อายุ 37 ปี พรรษา 2 วัดม่วงกอง ถูกกระแสน้ำพัดหายไปในคลองอู่ตะเภา หากใครพบเบาะแสกรุณาแจ้งข่าว โดยตลอดช่วงที่ผ่านมาได้มีการระดมกำลังตามหา และได้มีทางตชด.ค่ายท่านมุกทำการค้นหาพระสุกฤษติ์ กิติสาโร ที่ถูกกระแสน้ำพัดหายไปในคลองอู่ตะเภา แต่ด้วยกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและแรงเป็นอุปสรรคต่อการค้นหาล่าสุด 2 ธันวาคม 2567 มีรายงานพบร่างพระสุกฤษติ์ กิติสาโรที่หายไปแล้ว หลังจมน้ำคลองอู่ตะเภาและถูกน้ำซัดหายไป โดยเป็นเรื่องเศร้าเนื่องจากพระสุกฤษติ์มรณภาพแล้ว ขอบคุณมุมข่าวค่ะ